สวัสดีค่ะ บริษัทกรีนเวิลด์ พับลิเคชั่น จำกัดนะคะ บูธ วาย สิบห้า ค่ะ วันนี้ทางเราได้มาออกบูธงาน Pump and Valve เจ็ดถึงสิบ มิถุนายนนี้นะคะ ก็ในส่วนนี้เรานำนิตยสารด้านอุตสาหกรรมนะคะ มาแจกจ่ายในงานเป็นตัว Modern Manufacturing นะคะ แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็จะเป็น เอฟ เอ็ม Machine Tool and Metal Working ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่มาเดินงาน Pump and Valve นะคะ ท่านสามารถแลกนามบัตรหรือว่าลงทะเบียนทางเราส่งฟรีให้อีก สาม เดือนนะคะ และก็ไม่พอสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบในการอ่าน อีบุ๊กนะคะ เพิ่มเพื่อนใน ไลน์ แอดนะคะ ทางเราส่งฟรีนะคะ อีบุ๊กให้ท่านเลย แล้วก็ในส่วนนี้นะคะทางบริษัทคะได้นำตัว Directory ค่ะ Thailand Builder นะคะ เข้ามาแจกจ่ายในงานนี้ด้วย และก็อีกเล่มหนึ่งนะคะ ในส่วนนี้เราได้นำมาก็จะเป็นในส่วนของ Directory เหมือนกันค่ะ Thailand Petrochemical and Process Industry นะคะ ค่ะ ท่านใดที่มาเดินงาน Pump and Valve นะคะ มาพบกับเราได้นะคะที่บูธ วาย สิบห้าค่ะ ฮอ หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ